รู้จักตัวตนผ่านหนังไปกับรายการ หนังนี้มีมาก สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในรายการหนังนี้มีมากนั่นเองนะครับ ก็คือรายการนี้เนี่ยจะเป็นรายการที่เราเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักตัวตนของแขกรับเชิญผ่านหนังที่เขาชื่นชอบนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจาก Content Producer จาก Salmon Podcast นั่นเองนะครับผมก็คือพี่อ้อยนั่นเองครับสวัสดีครับ
เย้ สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่อ้อยช่วยแนะนำตัวสักเล็กน้อยครับ
โอเคค่ะ ค่ะ ชื่ออ้อยนะคะ รัชนีกรศรีฟ้าวัฒนาค่ะ ตอนนี้เป็น Content Producer อยู่ที่ Salmon Podcast นะคะ แล้วก็เป็นศิษย์เก่า
ครับ
คณะ <laughs> เดียวกับน้องๆนะคะ น้องๆก็เลย
เอกอะไรครับพี่อ้อย
ตอนเราเรียนเนี่ยยังเป็นวารสารและหนังสือพิมพ์ค่ะ หรือว่า JR
อ่า
ก็ยังเป็นแบบ JR อยู่นะคะ ตอนที่เราเรียน ใช่ ถ้าเป็น JR เราคือรุ่น8รุ่น8
อ่า
แก่ปะแก่นิดหน่อย แต่ก็โอเค
ก็พอๆกันอาจจะห่างกันไม่มากเพราะว่าผมก็นิเทศรุ่น17คิดว่าไม่น่าห่างกันมาก
<laughs> ก็เกือบ10 ปีอยู่ก็เกือบ10 ปีอยู่
อ่า ก็น่าจะไล่ๆกัน
โอเคโอเค
โอเคก็เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม
ค่ะ อืม
หนังที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับที่พี่อ้อยเลือกมาก็คือเรื่อง Season Change เดี๋ยวให้พี่อ้อยเนี่ยเล่าเรื่องย่อของหนังนี้ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับผม
อืม โอเค Season Change เนาะก็คือเหมือนตอนที่แบบน้องโยนโจทย์มาว่าพี่อ้อยอะชอบหนังอะไร คือรายการเนี่ยมันจะพาคุยเรื่องหนังใช่ไหม
อ่า ที่สะท้อนตัวตนของเรา
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบตายห่าแล้วอะแบบคือฉันเนี่ยไม่ได้แบบสายดูหนังมาก
ไม่ได้เป็นเนิร์ดหนังดูหนังเยอะ
ไม่ได้เนิร์ดหนังมาก แล้วก็ไม่ได้แบบมีหนังในคลังที่มันแบบทำงานกับชีวิตขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีแบบเรื่องไม่กี่เรื่องที่เป็นแบบหนัง mass สุดๆหนังไทยอะไรเงี้ยที่
ในสมัยนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ที่แบบเรารู้สึกว่าเราดูตอนนั้นแล้วมันแบบมันจำได้ละกันและเรื่องเนี้ยก็เป็นแบบอีกเรื่องนึงที่อยากยกขึ้นมาคุยอะไรเงี้ยSeason Change เนาะเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็คิดว่าถ้าแบบคนที่อายุพอๆกับเราแบบแตะเลข3อะไรอย่างเงี้ย แบบ30 29 28อะไรเงี้ย
หนังเรื่องนี้ประมาณปี47ใช่ไหมครับ
47ถ้า47นี่เราประมาณป.1อ่ะ
อ่าพี่อ้อยรู้ไหมผมเพิ่งเกิด47คือผมเพิ่งแบบลืมตามาดูโลกอยู่ปีนั้น
ก็ <laughs> พอแล้ว <laughs> ก็คือแบบเรื่องนี้เราเลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเราไม่ได้ดูตอนที่เราเด็กขนาดนั้น แต่ว่าเหมือนดูตอนที่แบบโตขึ้นมาหน่อย
อ่า
แต่ยังประถมอยู่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าดีจังเลย คือเรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านของ
ช่วงชีวิตเด็กมัธยม
เด็กผู้ชายคนหนึ่งอะไรเงี้ยหนังมันนำเสนอช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อของเด็กขึ้นม.ต้นไปม.ปลายอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบเรื่องราวของป้อมเนาะที่ตัดสินใจจะไปเรียนต่อในคณะดุริยางคศิลป์
ครับ อ่
มหาวิทยาลัย
มหิดล
มหิดลอะไรเงี้ยตอนนั้นใหม่เหมือนกันเนาะ ในมุมของเราคือเรารู้สึกว่ามันมีด้วยหรอคณะที่เรียนดนตรี
อ๋อคือสมัยก่อนแบบว่าการเรียนดนตรีมันยังไม่ mass ถูกไหมครับ
ใช่เรารู้สึกว่าแบบว่าหายากอ่ะคือไม่รู้ดีกว่าก็รู้แค่หมอพยาบาลตำรวจทหารอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะวิศวะ
วิศวะคณะแมสแมส
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าแบบมันมีคนที่แบบคณะดนตรีแบบเรียนเดี่ยวๆด้วยซึ่งก็มารู้จักก็เพราะหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเรื่องราวเนี่ยมันเป็นแบบเกี่ยวกับป้อมเนาะตัวละครหลักที่ตัดสินใจจะเรียนดนตรีอะไรเงี้ยเพื่อ
เป็นตีกลองใช่ไหมครับเออ
ใช่แล้วก็เหมือนแบบหนังมันก็ทิ้งปมไปนิดหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยป้อมเนี่ยจะไปเรียนดนตรีเพราะอยากเป็นนักดนตรีจริงๆหรือว่าไปเรียนเพราะว่าตามแบบผู้หญิงที่เขาชอบที่ชื่อดาวอะไรเงี้ยที่เขาแบบว่าเก่งเรื่องไวโอลินอยู่แล้วแล้วก็แบบว่าเขาตั้งใจจะไปเรียนอยู่แล้วแต่ว่าเดป้อมเนี่ยก็ไปเรียนบ้างอะไรเงี้ย
อ่า ก็คือ feel แบบว่าเข้ามาเรียนเพราะว่าผู้หญิงอะไรอย่างนี้เออ
ก็แบบว่าหนังมันก็เหมือนแบบนำเสนอเนาะว่าตกลงแล้วป้อมแบบ เรียนเพราะว่าความชอบของตัวเองจริงๆหรือว่าเรียนเพราะว่าตามผู้หญิงแล้วก็เหมือนแบบขณะเดียวกันที่เขาได้เข้าไปเรียนแล้วเนาะก็คือจะไปเจอกับอ้อมที่รับบทโดยต่ายชุติมา
คุณต่ายใช่ครับ
ก็คืออ้อมอ่ะก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งตัวละครที่มาแบบที่มาสะกิดแล้วก็ <laughs> แบบว่าช่วยเขย่าว่าแบบจริงๆแล้วความฝันของป้อมคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบ
อืม
love line อะไรต่างๆตามประสาเด็กๆเนาะแต่ว่า ประเด็นนึงที่เรารู้สึกชอบของหนังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับปมครอบครัว
อ่า
หรือว่าการ coming of age ของความฝันของตัวเองมากกว่าที่มันดีอ่ะเพราะว่าหนึ่งในเรื่องราวของป้อมอ่ะมันทำให้เราเห็นตัวเองเหมือนกันเพราะว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเด็กสายวิทย์แบบเรียนวิทยาศาสตร์มาตลอดแล้ว
ก็คือสมัยก่อนพี่อ้อยเรียนมีคณิต
ใช่เรียนวิทย์คณิตแล้วก็แม่หรือครอบครัวเนี่ยก็คืออยากให้เป็นสัตวแพทย์
อ่าก็คือก่อนที่พี่อ้อยจะมีทุกวันนี้คือพี่อ้อยอยากเป็นสัตวแพทย์มาก่อน
คือ อยากเป็นสัตวแพทย์มาโดยตลอดแบบกี่ปีอ่ะ18ปีป่ะตั้งเพราะเราไม่รู้ไงคือเราไม่เคยถามตัวเองเลยเว้ยว่าแบบเราจะเรียนอะไรกันแน่หรือว่าความฝันเราคืออะไรอะไรเงี้ยจนในที่สุดก็คือแบบเราตัดสินใจที่จะเรียนแบบด้านสื่อสารมวลชนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือมันเลยทำให้เราเห็นตัวเองกับชีวิตป้อมอะว่าแบบ
อ่า
การพลิกจาก A ไป B หรือว่าจากแบบครอบครัวของป้อมเนาะที่พ่อเขาก็อยากให้เป็นหมออะไรเงี้ยสุดท้ายลูกก็เรียนดนตรีอะไรเงี้ยแล้วครอบครัวเขาเข้าใจยังไงแล้วแบบก็มานึกถึงครอบครัวตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งก็เลยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ชอบอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ และอันนี้ขอถามเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าแบบจุดไหนที่ทำให้พี่อ้อยแบบว่าเอ้ยฉันไม่เป็นแล้วสัตวแพทย์ฉันมาเรียนทางสื่อสารมวลชนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ ตอบยากมากตอนนี้ยังรักชอบน้องหมาน้องแมวหรือชอบ
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงอะไรอยู่ไหมก็คือยังความชอบเหมือนเดิม
อ่า
คือ background เราเนี่ยก็คือเหมือนคุณแม่ทำงานเป็นสัตวแพทย์เป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์เนาะแล้วเขาก็ทำงานอยู่ในแบบ
คลินิก
คลินิกมาแบบ 10ตั้งแต่เราเด็กๆอ่ะเป็นแบบ30 20 ปีอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่อย่างนั้นเขาเลี้ยงเราอยู่ในคลินิกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้ว เราก็โตมาวิ่งเล่นอยู่ในนั้นเห็นการเจ็บการป่วยเห็นหมา
ก็คือพี่อ้อยก็เติบโตมาในคลินิกสัตวแพทย์มาโดย่ตลอด
ใช ใช่เห็นหมาที่ป่วยรักษาหายกลับมาร่าเริงเห็นหมาที่ป่วยรักษาไม่หายตายเห็นกระบวนการทุกอย่าง
อ่า เห็นทุกอย่างในการรักษาสัตว์
ใช่ ใช่แล้วรู้สึกว่าเราอ่ะชอบเราอยากจะแบบ ถ้าทำได้เนาะก็อยากจะแบบเป็นส่วนหนึ่งในที่ทำให้หมาหรือแมวทุกตัวไม่เจ็บอะไรเงี้ยคือเด็กๆมันคิดแค่นั้นจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีความยากในด้านวิชาการแหละที่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แบบมี passion ในการที่จะแบบอ่านหนังสือมากพอหรือว่ากระตือรือร้นที่จะแบบว่า
จะเปิดหนังสือมาอ่าน
ติวหรือว่าจริงจังกับสายวิชาชีพนี้แค่ชอบอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันกลับกันกับการที่แบบงานอดิเรกเราหรือสิ่งที่เราชอบดูชอบเสพในช่วงแบบม.ปลายอ่ะมันคือแบบ
เออ ครับ
อย่างเงี้ยแบบเธอเที่ยวไทย
อ่า <laughs> โอ้โหเธอเที่ยวไทยก็คือแบบ
<laughs>
เก่าอยู่เหมือนกัน
มันคือแบบรายการแบบโอ้รายการใน
แบบแมสในตอนนั้นมากนะครับเออ
ใช่รายการในเน็ต VR So คือเรารู้ทุกอย่างแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยแบบอุ๊ยกล้องแบบน่าสนใจเขาจัดไฟยังไงเขา
ก็คือจุดที่ทำให้พี่อ้อยมาอยู่ตรงนี้คือพี่อ้อยแบบเห็นรายการอะไรพวกนี้ก็เลยแบบว่าอยากมาทำ
ใช่ คือ คือมันเหมือนแบบมันเป็นแบบอีกเส้นหนึ่งของเราที่เราอ่ะไม่คิดว่ามันจะเป็นอาชีพได้เอางี้ดีกว่าจนกระทั่งแบบ
อ่า
โค้งสุดท้ายของตอนม.ปลายอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าโอเคเราต้องเลือกแล้วว่า
ครับ
<laughs> ความฝันกับความจริงหรือสิ่งที่มันเป็นไปได้กับสิ่งที่มันแบบเราน่าจะทำได้นะตอนนั้นนะมันคือแบบการมาเรียนด้านสื่อนะอะไรเงี้ย
อืม
มันก็แบบเป็นที่มาของที่เราเข้าคณะที่นี่ที่ศิลปากรอะไรเงี้ย
อ่า
วันนั้นก็แบบมีเรื่องแบบไซบีเล่านิดนึงก็คือแบบคือเราอยากพอเรารู้ว่าเราจะเรียนนิเทศใช่ปะ
ครับ
คือเราบอกแม่ไปว่า นิเทศอะไรก็ได้จริงๆนะคือ
อยู่มหาลัยไหนก็ได้เลย
ณวันนั้นน่ะคือเกรดเรามันก็ไม่ได้ดีแหละ GPA อะไรจัง
อ่าเกรดก็คือเกรดรวมเกรดรวมนั่นแหละครับอ่า
เกรดรวมที่มันแบบห่วยแตกห่วยแตกมาตลอดอ่ะมันไม่สามารถสู้กับคนอื่นที่เขาแบบตั้งใจจะเรียนนิเทศมาโดยตลอดได้อยู่แล้วใช่ปะเราก็เลยบอกแม่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเรียนนิเทศก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่ติด
ครับ
อะไรเลยอ่ะเราก็จะไปเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนอะไรอย่างเงี้ยคือแม่ก็แบบอึ้งไปนิดหน่อยแต่ว่า
อ่า แต่สุดท้ายที่นี่ก็ชูดพี่อ้อย
ใช่แต่ฉันก็ถูกชูดอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ก็โอเคคือแม่เนี่ยเหมือนแบบเหมือนพ่อของป้อมในเรื่องมากที่แบบพอสุดท้ายวันที่เราเดินไปบอกเขาตรงๆหรือแบบเขารู้ความจริงอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้
อ่า อ่า ว่าแบบพี่อ้อยจะมาเรียนสายนี้
ใช่เขาไม่ได้แบบว่าเอ้ยห้ามหรืออะไรอะไรเงี้ย
อื มโอเคครับก็กลับมาที่เรื่องหนัง
เออ
กันก่อนมากันที่เรื่องตัวละครดีกว่าครับพี่อ้อยแบบว่ามีตัวละครไหนในเรื่องบ้างที่แบบว่าพี่อ้อยแบบชอบหรือประทับใจรู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครนี้มันตรงกับเราจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับ
อืม อ๋อ จริงๆก็น่าจะอย่างที่เล่าไปก็น่าจะเป็นป้อมแหละ
อ่า
ป้อมก็คือตัวเอกเนาะที่เป็นลูกที่แบบตัดสินใจไปเรียนดนตรีอะไรเงี้ยเรา
ครับ
ก็คิดว่า เขาก็มีบางอย่างหรือมีความรู้สึกนึกคิดอะไรบางอย่างที่มันคล้ายเราอะไรเงี้ยในความกลัวในการที่จะแบบแค่เดินไปบอกกับพ่อแม่ว่า ไม่อยากเป็นหมอแบบไม่เอาแล้วจะไปเรียนดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยังเหมือนเราเลยที่เรายังกลัวแบบ <laughs> ที่แม่แบบจะรับไม่ได้หรือเปล่าหรือว่า แม่จะแบบ
แม่จะไม่โอเคไม่ให้เรียน
บังคับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความ
อ่า
เหมือนกันใน part นั้นอยู่บ้างค่ะ
อืม โอเคครับต่อมาก็คืออาจจะมี spoil เล็กน้อยนะครับผมก็คือเกี่ยวกับการเล่าเรื่องในเรื่องนี้ครับแบบว่าถูกเล่าผ่านฤดูสามฤดูก็คือฤดูร้อนฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวอะครับพี่คิดว่าการเล่าเรื่องในแต่ละช่วงของหนังเรื่องนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
อืม อืม เราไม่แน่ใจว่าหนังมันน่าจะเริ่มจากฤดูร้อนใช่ไหม
ร้อนฤดูร้อนคืออันแรกสุดครับอืมั
โอเคอ นนี้คือไม่แน่ใจเจตนารมณ์ของผู้กำกับเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือในมุมที่คนดูอย่างเราแบบ
คนดูเราเป็นคนดู
คิดออกแล้วกันเนาะก็คือหนังมันก็คงแบ่งเป็นแบบ3องค์ตามลักษณะของภาพยนตร์การเปิดมาด้วยฤดูร้อนอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นช่วงเล่าถึงแบบความสับสนความแบบเคออสของไอตัวคุณป้อมที่มันแบบต้องไปเรียนที่นู่นที่นี่แบบเอ้ย
สังคมใหม่ๆอะไรให่ม่ๆที่เข้ามา
ใช แบบการเปลี่ยนแปลงหรือการต่อสู้ในตัวเองในการแบบเก็บความลับเอาไว้ว่าแบบเอ้ยเราจะบอกผู้ปกครองยังไงบอกพ่อแม่ไหมอะไรเงี้ยหนังอาจจะสื่อถึงฤดูร้อนในช่วงนั้นก็ได้ที่แบบเราจะเอายังไงกับชีวิตเราดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า อืม
part ต่อมาก็คือฤดูฝน
ฤดูฝน
ฤดูฝนเนี่ยถ้าดูในหนังเองเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณกลางๆเรื่องเนาะที่ตัวละครเนี่ยมันก็เดินทางไปเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมากมาย
ครับ เริ่มมีคอน FLICT เข้ามา
ใช่เริ่มมีแบบการแบบว่าจีบ love line เริ่มปรากฏขึ้น
ระหว่างป้อมกับดาว
ดาวหรือป้อมกับ
ป้อมกับอ้อมเออ
อ้อมอะไรเงี้ยมันก็จะแบบนำเสนอว่าตัวป้อมเนี่ย
จะเลือกใครกันแน่เออ
ชอบใครกันแน่แล้วแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงมันก็จะแบบมีความงอนมีความเหงามีความเศร้าเกิดขึ้นใน part แบบช่วงฤดูฝนก็คือช่วงกลางๆของเรื่องอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็
อ่า
lead ไปสู่ฤดูสุดท้าย
ก็คือฤดูหนาว
ในภาพยนตร์ก็คือฤดูหนาวตัวหนังเนี่ยมันก็จะแบบโอเคมาคลี่คลายปมทุกอย่างที่ถูกปูไว้ตั้งแต่แบบช่วง part แรกกับ part 2อะไรเงี้ยค่ะทั้งเรื่องแบบสุดท้ายเขาก็บอกกับพ่อแม่ว่าเขาเรียนดนตรีนะชวนพ่อแม่มาดูแบบ
ว่า อืม
โชว์ของเขาในวันสุดท้ายที่แบบเหมือนแบบเรียนจบหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ
ครับ
ก็อาจจะเป็นความอบอุ่นในช่วงฤดูหนาวก็ได้ที่เกิดขึ้นหรือแบบเป็นลมเย็นๆที่แบบโอเคเขาไม่ต้องแบบไปสู้รบกับใครแล้วทุกอย่างยอมรับแบบตัวตนเขาหรือว่าความชอบของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือตัวป้อมเองก็รู้สึกว่าแบบเขาอาจจะได้เจอ
อ่า สิ่งที่เขาชอบแล้ว
สิ่ง ใช่สิ่งที่เขาชอบแล้วไอการเดินทางค้นหาตัวเองมากมายที่มันแบบผ่านพีเรียดมาตั้งแต่แบบช่วงแรกๆของเขามันก็ถูกคลี่คลายในฤดูนี้อะไรเงี้ยก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบจบแบบอบอุ่นอบอุ่นเย็นๆในฤดูหนาวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อ่าแล้วพี่อ้อยชอบฤดูไหนที่สุดครับในสามฤดูนี้
ในเรื่องเหรอ
เอาในชีวิตจริงของพี่อ้อยอะครับแบบว่า
อ๋อ
พี่อ้อยชอบแบบฤดูไหนมากที่สุด
อ๋อโอเคถ้าในชีวิตจริงอ่ะเรา เราเป็นเราแปลกมากเราชอบพูดเรื่องนี้กับเพื่อนบ่อยมากว่า หนาวฝนร้อนเนี่ยแบบทุกคนชอบอะไรทุกคนเขาจะแบบเอ้ยชอบแบบฝนมั้งแบบว่ามันเย็นๆแบบมีฝนตกชุ่มฉ่ำหรือแบบชอบฤดูหนาวส่วนใหญ่เนาะก็คือมันแบบหนาวๆแต่เราอ่ะเป็นคนเดียวที่ชอบ
อ่า
แดด
ก็คือฤดูร้อน
ใช่เราชอบฤดูร้อนแล้วชอบแดด
เพราะอะไรครับ
เพราะแดดมันทำให้เรามีชีวิตแบบทำนู่นทำนี่คือจะเซ็งมากในวันที่แบบตื่นขึ้นมาแล้วแบบ
ฟ้ามืดฟ้าอึมครึม
ฟ้ามืดฟ้าอึมครึมก็จะคือเหมือนแบบในหัวก็จะจินตนาการไปว่าวันนี้มันต้องแบบ
ไม่ดีแน่เลยอ่า
ยม วันนี้ต้องแบบความรู้สึกแบบ
มันไม่สดใสมันไม่ปลอดโปร่ง
ทึม ก็เลยรู้สึกว่าแบบชอบฤดูร้อนที่สุดเอ๊ะ เบสชอบฤดูอะไร
ของผมหมอ ผมชอบฤดูหนาวที่สุด
เออเพราะว่า
เพราะว่าแบบว่ามันอาบน้ำอุ่นแล้วมันอุ่นดี
<laughs>
<laughs> ผมรู้สึกว่าฤดูหนาวมันเป็นฤดูที่แบบว่าคนจะอาบน้ำอุ่นเยอะ
เออ เราอ๋อก็คือเธออาจจะชอบอาบน้ำอุ่น <laughs> เราไม่ได้ชอบ
ถ้าเออ ใช่ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับฤดูหนาว
เราไม่ได้เกี่ยวกับฝนร้อนหนาว
เออแต่ก็รู้สึกว่าแบบฤดูหนาวมันก็แบบหนาวมากอยู่บางวันอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะ
เออเออ
คือแต่ประเทศไทยมันแบบหนาวแบบน้อยอยู่แล้วใช่ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นฤดูหนาวแบบบางช่วงที่มันหนาวไปเลยมันก็แบบเออ
มันหนาวแบบเดียวอืม
แบบเป็นอะไรที่แบบว่าเราไม่ค่อยเจอในประเทศไทยเหมือนกันรู้สึกว่าหนาวบ้างก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
ดี เออ เออ อืมเข้าใจทุกอย่างเพราะว่าทุกคนก็มักจะชอบฤดูหนาวเพราะแบบฤดูหนาวมันจะพ่วงมากับเทศกาล
อ่าใช่คริสต์มาสปีใหม่
เออปีใหม่หรือแบบการความรู้สึกที่แบบรู้ว่าเราจะต้องแบบได้เบรกแล้วได้หยุดยาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนก็จะแบบชอบปลายปลายปีฤดูหนาวเนาะแต่ว่าเราคือชอบแบบทุกวันที่แดดออกคือ
อ่า
มาเลยแบบแดดมันทำให้เราแบบ
ทำให้เราสดใส
เออมันทำให้เราแบบโอเคต้องไปนู่นไปนี่ต่อมีแรงแบบนู่นนี่นั่นเพราะว่าแบบฤดูอื่นคือแบบ
เออ
เฉาแหละเหี่ยว
อ่าโอเคก็เดี๋ยวขอกลับมาที่เรื่องหนังอีกสักเล็กน้อยแล้วกันครับพี่อ้อยก็คือหนังในเรื่องเนี้ยก็คือเราได้เกริ่นๆไปแล้วเนาะว่าแบบว่าเออมันมี
ใช่ อืม ครับผม
conflict ที่เกี่ยวกับพ่อของพระเอกที่แบบว่าอยากให้ลูกเป็นหมออะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
โดยว่าแบบว่าพ่อก็แบบว่าเอ้ยมองว่าอาชีพนักดนตรีอะจบไปจะไปทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบอยากรู้คือพี่อ้อยอะเล่าของในส่วนของตัวเองแล้วว่าเออพี่อ้อยอยากเป็นสัตวแพทย์แต่ก่อนแต่อยู่ดีก็เปลี่ยนมาเป็นสายแบบสื่อสารมวลชนประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม
เออก็เลยอยากรู้ว่าในรอบคนรอบตัวของพี่อ้อยในชีวิตที่เจอมาครับเขาเคยแบบว่ามีเรื่องราวประมาณนี้ไหมที่แบบว่าเอออยากเรียนอันนี้แล้วไม่ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม อืม ถ้าคนรอบตัวแบบใกล้ชิดอาจจะไม่มีหรือถ้ามีอ่ะมันจะเป็นเรื่องในระดับเดียวกันก็คือแบบจากเด็ก วิทย์มาเรียนแบบด้านศิลป์
ครับ
ศิลปะอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในระดับนี้แต่ว่าถ้าแบบเรียนดนตรีจริงๆอ่ะก็จะรู้จักพี่อยู่หนึ่งคนที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือเคยคุยกันเนาะว่าชอบหนังเรื่องอะไรของ GDH หรือ GTH
อ่าก็คือค่ายหนังที่เป็นของเรื่องนี้
ด้วยกันอะไรเงี้ย ใช่ใช่แล้วเรากับพี่เขาอ่ะคือพูดชื่อเรื่องนี้มาด้วยกันอะไรเงี้ยแบบเอ้ยทำไมถึงชอบอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเขาอ่ะ รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นตัวแทนที่ทำให้เขาอ่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยแค่เปิดให้พ่อดู
อ่า
ให้แบบครอบครัวดูแล้วก็ เขาเข้าใจว่าเหมือนมันทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นว่าการเรียนดนตรีมันมีอยู่จริงนะ
อืม
อาชีพนักดนตรีมันมีอยู่จริงแล้วก็สุดท้ายคือพี่เขาก็เรียน ดุริยางคศิลป์ Silpakorn อะไรเงี้ย
อ่าโหก็คือมหาลัยนี้ด้วย
อันนี้ก็คือแบบ ถูกต้องทุกอย่างอะไรเงี้ย
โอ้โห
ก็เลยรู้สึกว่าก็ถ้ามีประสบการณ์ที่ใกล้ๆใกล้ๆกับเรื่องดนตรีที่สุดกับตัวป้อมเองอ่ะก็จะเป็นเรื่องราวของรุ่นพี่คนนี้ที่รู้จักกันอะไรเงี้ย
กับป้อม อ่า ก็คือเป็นมิสเตอร์ป้อม in real life
<laughs> ถูก
<laughs> โอเคก็มาที่คำถามสุดท้ายแล้วครับพี่อ้อยก็คืออยากให้พี่อ้อยแบบแนะนำหนังเรื่องนี้อะครับสำหรับคนที่สนใจจะตามไปดูแบบว่าผมรู้สึกว่าแบบหนังเรื่องนี้อาจจะเหมาะกับแบบดูวันหยุดสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับพักผ่อนแบบพี่อ้อยช่วยแนะนำหน่อยครับ
ใช่ค่ะ อืม อืม ก็ถ้าใครชอบแบบหนัง coming of age หรือว่าหนังความแบบ ความสับสนอลหม่าน
อบอุ่นหัวใจ
ใน หรือแบบกำลังคิดถึงความแบบการค้นหาตัวเองอะไรบางอย่าง
หลากรส
ในช่วงชีวิตม.ปลายอ่ะ
ครับ
คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีมากๆที่แบบพอนึกถึงว่าหนังชีวิตม.ปลายเรื่องไหนในประเทศไทยที่แบบอยากแนะนำก็คือคงเป็นเรื่องนี้อะไรเงี้ยคือมันเห็นทั้งมุมแบบมุมการค้นหาตัวเองเนาะแบบการทุ่มเท
อืม
ให้กับความรัก ในวัยรุ่นน่ะที่มันบ้าบอมากแบบเอ้ยชอบเขาเรา
อ่า
มุ่งไปเลยเราจะไปเรียนที่เดียวกับเขาให้ได้อะไรเงี้ยมันก็จะเห็นแบบวัยปรี๊ดๆเรื่องแบบปรี๊ดๆในเรื่องความรัก
วัยรุ่นสมัยแบบ
ของวัยรุ่นใช
เลือดร้อน่แรง
ใช่แล้วก็แบบยังมีมุมครอบครัวที่แบบการได้รับความสนับสนุน
ครับ สนับสนุนจากทางบ้าน
ใช่อะไรบางอย่างในความฝันตัวเองอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราคิดว่าแบบ
อืม
ดูแล้วก็คิดว่าหลายๆคนเขาคงดูกันแล้วอะไรเงี้ยคือถ้ายังไม่ดูก็เชิญชวนไปดูจะได้แบบไปคุยกับเขาแบบ
ใช่ มีดูฟรีที่ Netflix นะครับตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่อันนี้เป็นมุมส่วนตัวที่เราได้จากหนังเรื่องเนี้ยคือเทสการฟังเพลง
อ่า
เพราะว่า เพลงประกอบภาพยนตร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้มันคือเพลง
เพลงฤดูที่แตกต่าง
ฤดูที่แตกต่างโดยนพพรชำนิ
ครับ
คือมันครั้งแรกที่เราได้ฟังเพลงนี้คือเราชอบเพลงนี้มากแบบชอบไปเลยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไปตามฟังทุกๆเพลงของค่ายเบเกอรี่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มัน remind ซึ่งกันและกันเวลาเราฟังเพลงนี้เราก็จะนึกถึงหนังเรื่องนี้หรือว่าเราดูหนังเรื่องนี้เราก็จะนึกถึงแบบเพลงของค่ายเบเกอรี่ความแบบความเพราะของมันอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครแบบว่าเป็นแฟนเพลงค่ายเบเกอรี่เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ดูหนังก็เชิญชวนให้ไปดูหนังมันจะได้แบบ
อินมากขึ้น
ขยายความรู้สึกของเพลงฤดูที่แตกต่างมากขึ้นว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคครับก็สุดท้ายให้พี่อ้อยแบบฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามสักเล็กน้อย
ก็ตอนนี้นะคะก็เป็น Content Producer อยู่ที่ Salmon Podcast เนาะแล้วก็เป็น
ใช่ครับ
Host นะคะรายการ T-Pop Cast ก็เป็น Podcast เหมือนกันที่คุยเรื่อง T-Pop ก็
อ่า
ฝากทุกคนนะคะเข้าไป support แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปดูได้นะคะส่วนช่องทางการติดตามส่วนตัวก็คือถ้าเป็น IG ก็คือ AOYDONG นะคะก็ ไม่มีอะไรค่ะ <laughs> ก็แต่ก็ติดตามกันได้จริงๆก็ถ้าสมมติว่าชอบในผลงานอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามที่
อ่า
Salmon Podcast ทุกช่องทางนี่แหละ
ใคร ใครที่เป็นด้อมอ้อยก็มาติดตามกันได้
อ๋อ เออใช่ใช่ได้ค่ะแต่ว่าจริงๆก็ส่องๆก่อนได้เพราะว่าไม่ได้ปิด
ใช่
private ใช่ค่ะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้อยมากๆเลยนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติมาออกรายการของเราในวันนี้ก็คือต้องบอกว่าจริงๆเป็นเกียรติมากเพราะผมเป็น
ได้เลย
FC พี่อ้อยแบบว่าดูแซลมอนมาแล้วแบบ
อืม
เห็นพี่อ้อยออกรายการพี่โจตอนแรกอัศวินโตกลมแล้วแบบว่าก็ติดตามมาตลอดแล้วก็เพิ่งรู้ว่าแบบเอ้ยพี่อ้อยเป็นศิษย์เก่ามอเราอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าติดต่อให้พี่อ้อยมาแล้วแบบว่าดีใจมากๆที่แบบว่าวันหนึ่งแบบได้มานั่งสัมภาษณ์ไอดอลเราแบบข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
อืม ค่ะ อืม อืม โอ้ย
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยขอบคุณพี่อ้อยมากนะครับก็
ได้ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็อยากจะฝากทุกคนติดตามรายการน้องด้วยนะคะหนังนี้มีมากเราเป็น EP แรกปะไม่แน่ใจโอเค
ใช่ใช่ครับเป็น EP แรก
เราเป็น EP แรกเนาะก็เดี๋ยวน่าจะมี EP ต่อๆไป
มีแน่นอนครับผมมีแน่นอน
มีแน่นอนนะคะแล้วก็รอดูแขกรับเชิญท่านต่อไปว่าเขาจะหยิบยกหนังเรื่องอะไรมาเล่านะคะก็
โอเค ได้ครับ
ฝากรายการน้องด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับก็ขอบคุณพี่อ้อยมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> ค่ะ
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ผมและพี่อ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย